ครับ Buriram United Esports ครับนำทัพโดยดีฟ็อกเซนนุนุ NTK สเตนแล้วก็ Overfly ครับ
ครับผม
เป็นการ comeback กลับมาของ Overfly กลับมาอยู่กับปราสาทสายฟ้า Buriram United Esports ด้วยแล้วก็ดี
ครับอย่างที่บอกไปว่าทาง eArena เองในช่วงต้นเนี่ยมีการสลับสับเปลี่ยนอะไรกันบ่อยแต่ว่าดูตรงนี้แล้วน่าจะ ค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นแล้วนะครับว่า
ลงตัวตรงนี้ครับ
ทางด้านของแฮมนะครับนี้เนี่ย
แบบ
late game ก็ถือว่าน่ากลัวทีเดียวครับ
ยืนค้ำไฟให้เวเรสมาลอดอยู่ได้นี่แสดงให้ทำงานนี่เอเดนดอร์กับ ไอซ์แบร์ที่เล่นลาวิลนี่มีโอกาสด้วย damage ยาวๆได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวของ Buriram United Esports เนี่ยอาจจะต้อง เข้าลึกหน่อยครับ ถ้าจะฝ่าแนวหน้ามาให้ได้นะครับ อาจจะเสีย position ก็ได้ต้องไปดูในเกมครับ
ครับ
โดดมาแล้วครับ
โดดมาแล้วครับแท่นโดดมิวด้าตรงนี้ครับเปิดตัวเปิดใจออกมา เจอก็แตะตัวกันเล็กน้อยครับ
นี่ครับโปรไฟล์สวนให้ดูครับ
จอมมี่ครับไปก่อนครับแต่ว่านั่นแหละครับอย่างที่พี่เสซ่าบอกครับการเก็บเรสตาเลียนเอาไว้ทำให้พอไม่โดนบัดดี้คิสแล้วกลายเป็นว่า trade นี้เป็นของโอเวอร์ฟลายครับ
เล่นใจเย็นก็จะได้เปรียบ ตัวของเวเรสได้เลยนะครับ และอย่างที่บอกว่าถ้าหลังเลเวล 4 มีคองคูลเลอร์เนี่ยเล่นไปเล่นมาเหมือนเวนอมถ้าเกิดว่ากดดันไม่ได้นี่จะเอาไว้หนีมากกว่าเข้านะครับ
โอ้แล้วคือ มาถึงตัวแรกที่ทาง NT กับ KSA เก็บคือคลิปเล็กครับตัดเหมือนกันครับไม่ให้มาบุกรุกได้ง่ายครับ
ไม่ เล่นยากครับมีซิปอะครับ <laughs> ก็สามารถ save ง่ายๆครับเดินมาซิปฮันวี่ไป
ยอมให้ ทางฝั่งของตัวเลนเนี่ยเก็บคีปป่าตัวเองไปก่อนเลยนะครับสำหรับทางดีฟ็อกเซนครับเดี๋ยวค่อยมา
โอ้โห
take ตรงกลางเอาแทนนะ
ใช่ครับเมื่อกี้ปนูนูเก็บได้แล้วก็ยิงนกมาตั้งนานครับก็โดนบุรีรัมย์มาเอาไปเฉยๆ
ใช่ครับโดดมาก่อนหนึ่งชุดครับมินมิล2ที
โอ้พินวิวเข้าไปเพนซิลสแลชทีนี้ก็กลับไปฟาร์มดีกว่าครับ กับการคู่ข้างล่างนี่ถ้าเกิดว่ายังไม่สี่นะครับก็น่าจะกดดันอะไรทีมไม่ได้มากครับถ้ายืนระยะดีๆครับเอาเจ็บครับ
ใช่ครับ ตามมาตรงนี้เคเซครับพยายามจะมาตัดในตัวของบูบาวครับดึงประวิงเวลาให้ได้ออกมาจากป่าช้าที่สุดครับแต่ก็ต้องแลกด้วย
อุ้ย
flicker ของตัวเองครับแฮมจังหวะได้ตรงนี้ตามมาโดด 2ทีแล้วตามทางด้านซ้ายโอฟลายตามมาเติมสวยก็
สวยครับโอ้โห
first blood อีกหนึ่งครั้งครับจากบุรีรัมย์
เลสซาเลียนยก2นะครับเมื่อกี้นี้กรรมการบอกหมดยก1ไปตอนไหนไม่รู้ครับโดดเสียบเข้าไปนี่2ตัวลอยเลยครับ
โอ้
โอ้ปิดประกบได้
โอ้
timing แบบเป๊ะมากครับ
ใช่ครับ จังหวะตามมาเติมของทางโอเวอร์ฟลายดีมากครับเมื่อกี้
จอมมี่นี่ยังไม่ได้ขยับออกจากเลนครับเมื่อกี้นี้
ใช่ฮะ
โอ้หันไปทีจอมมี่อยู่ตรงเลนนะครับโอ้ไฟมาแล้วครับ ไวจริงครับเนี่ยครับพอกดดันได้ปุ๊บมีอิสระในการไปครับ
โอ้ยาวเลยครับ แบบนี้ครับเราคากัสเองรีบตัดครับ
ได้ครับ
แต่ว่าเอวัคเซนครับตามมาเลยครับออกไปเฮอร์เบสซิเล็กด้วยครับคือจังหวะจะมาแก๊งแบบรีบๆแบบนี้อีกหนึ่งตัวครับโดนเก็บไปครับ
โอ้ยกระสอบทรายครับยังไม่สี่ โอ้เล่นยากครับ
โอ้
มาหลอกเดินมาเจอแล้วยังไม่สี่ไม่มีอะไรให้หนีเลยนะครับเพราะใช้สปรินต์ไปจากจังหวะก่อนหน้านี้นะครับที่จะตามมาใส่
ใช่ครับ
KSA ครับ
แล้วเลเวล4ไว้ด้วยครับสำหรับทาง ตัวของ NT ครับ
นี่ครับ
จากการได้ทรัพยากรไปช่วงแรกไปแล้วไล่มาด้านบนโดนอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ฝ่ายกดดันจอมมี่ได้ปุ๊บก็เรียกนูนุมาแล้วเก็บได้เลยครับเรเรสมันไม่ได้มี mobility อะไรมากมายนะนอกจากยืนค้ำๆไปครับ
ใช่ครับ ถ้าไม่ใช้เวนอมออกก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
ใช่ฮะแล้วเมื่อกี้นี้น่าจะสุดตัวแล้วแต่มันก็ไม่พ้นระยะของแอสเซนอยู่แล้วครับ เพราะว่าจุดเขียวหายไปนี่เรียบร้อยเลยนะครับถ้าโดนล่อให้ใช้เนี่ยครับ แย่งไม่ทัน
จากจะแย่งครับโอเวอร์ฟลาย
นิดนึงก็เอาครับเหลี่ยมโฟลีครับ
ขยับมา
โอ้ใจดีครับข้างล่างครับ double trouble
Double Trouble มาโดนก็จริงครับแต่ damage ต่อมาไม่ได้แต่ว่าด้านหลังก็เดี๋ยวเส้นตามมาทักทาย1แมตช์นะ แทงไว้ก่อนหนึ่งที โอ้กลายเป็นว่าถึงแม้จะมี3คนแต่ก็ เข้าไปได้ไม่สุดเลยครับตัวของแฮมเองยังไม่เลเวล4ด้วยครับไม่มีช็อคครับเพิ่งจะเลเวล4เมื่อกี้นั่นเองฮะ slow ไปหนึ่งทีครับโดนตีฟรีมาแบบนี้จาก
โอ้โห
NT โอ้โหโดนมาเยอะมากครับ
แล้วดู timing การประกบเข้ามานี่กลางน้ำเป็นของ Buriram United Esports โดยสิ้นเชิงนะครับ
ใช่ครับ โอ้โหฟลายบีบเข้ามาไวกว่าครับ
ซ้ายขวาบีบมานี่คือยึดถนนเส้นนั้นไปหมดเลยครับ
สตอรี่นายกมาครับแต่นั่นแหละครับไฮซินี่ บังคับได้แค่ flicker ของทาง NT เท่านั้นเองครับแล้วดูโดนไล่ที่อพยพกันแบบนี้3นาทีแรกก็ป้อมแตกไปแล้วโดนจับมาต้องกดตัวแข็งมาก่อน Double Trouble สวนคือมาสายทางที่ฟ็อกเซนฮาริซีตายไปก่อนแล้วโดนจับยกขึ้นมาแล้วช็อกใส่ไปทันทีซิปโรไปตรงนี้กันก็ตายลงล่วนลงไปครับทางฝั่งแฮมก็ไม่รอดเหมือนกันแอโร่เคออสมาแบบนี้โดนปิดท้ายแล้วโดนอีกหนึ่งศพ
โอ้ย
triple kill จากดิฟ็อกเซนครับ
โอ้แอโร่ต่อเชนซีซีแม่นเปี้ยเลยครับนูแอสเซนบินเต็มด้วยครับ
โอ้เดี๋ยวนะฮะยังไม่5นาทีตรงนี้ป้อม2รอบไปครึ่งหลอดเลยครับ
นี่คือทีมที่เชี่ยวชาญในการใช้แผนที่มีเทวนาสอยู่แล้วนะครับรู้ระยะอยู่แล้วเวลาเดินเกมได้นี่ยิงป้อมยับเลยครับ 7-0 ครับ4 นาทีเท่านั้นนะครับเฉลี่ยนาทีละ1สกอร์กว่าเลยอ่ะ เกือบ 2อะครับ
เกือบ 2 ตัวฮะ
แล้วเอาไปแล้ว1 tower ด้วยนะครับแล้วยิง tower ทีละ2ไปครึ่งหนึ่งด้วยครับ
โอ้โห
ไวจริงๆครับวันนี้ครับปราสาทสายฟ้า Buriram United Esports ครับ
ไม่แน่ใจว่ารีบมาตากผ้าไว้หรือยังไงฮะรีบขนาดนี้
โอ้ น่าจะรีบไปตากต่อแล้วครับเดี๋ยวชื้นฮะ
<laughs> โอ้โห
โอ้โห ไปข้างบนต่อครับ
มาครับยกขโยงกันมาตรงนี้ด้านบนแอโรเคออสเปิดไปไม่โดนตัวของกัสกัสนะครับ สลับฝั่งเล่นกันมาแล้วครับสำหรับทางบุรีรัมย์เดินคู่มาตรงนี้มี3ตัว stun แปะไว้ก่อนจังหวะหนึ่งทำได้ดีครับแต่ว่านั่นครับ damage ไม่เพียงพอตรงนี้แฮมไปโดนไล่ทำ
ไปแล้วดู
damage มาแล้วแอสเซนมา flicker ต่อจังหวะเพื่อว่าเสริมพลังใส่ทางไอซ์แบร์แล้ววงหล่นลงไปตรงนี้ทางฝั่งของฮาริสนี่เอาตัวเองออกมาได้ก่อนซิปอบมาแต่ว่าทางฝั่งกันเองไม่รอดครับแล้วทางฝั่งของจอมมี่ต้องถอยออกไปครับ
ทรงพลังมากจริงครับการเล่นรวมกัน5ตัวนี่คือเทวนาถฟรีไปเลยนะครับถ้าเกิดไม่หยุดหลุดตำแหน่งตัวเองนะฮะ
โอ้ผมชอบโดโน่เมื่อกี้มากเลย
บินแล้วฟิกครับ
โดด จังหวะแอสเซนแล้วแหมต่อตัวด้วยการ flicker
เดี๋ยวไม่ถึงดีโอ้โหไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ถึงตรงกลางนี้ถึงตัวเลยครับจอมมี่มาตรงนี้กดตัวแข็งมาก่อนครับมาเอาฟรอสไปตรงนี้พยายามจะดูดเลือดคืนมาแต่ว่าพยายามจะทานทนเอาไว้ให้ได้อยู่ครับทางฝั่งของนูนูเอง มีเคเซครับพาออกมาได้ครับแต่ว่าความฟรีด้านบนเอง NT ยิงป้อมฟรีมากครับ
5 นาทีครับเสีย2 tower แล้ว 90 เมื่อกี้นี่โอเวอร์ไฟเหมือนจะอยากจะใส่จอมมี่ให้สุดนะครับแต่ว่าเพื่อนบอกใจเย็น เลยต้องออกมาก่อนครับเพราะยังคีนอยู่ครับแหมเหมือนถ้าเสีย โดนตีตื้นนี่ถ้าเป็นตัวเองนี่จะโดนแซวเลยครับ
เป็นตาบาปเป็นจุดด่างพร้อยของทีม
ก็ เลยเลสเลียนออกขวามาแล้วปล่อยให้ KSA รับนูนูขึ้นรถกลับคนเดียวตรงกลางครับแยกย้ายฮะ
โอ้โหทรัพยากรไว้หมดแล้วด้วยครับสำหรับทางบุรีรัมย์ตอนนี้
ยังไม่6 นาทีเงินห่าง 5,000 นะครับ
ใช่
แล้วตัวฝั่งตรงข้ามนี่ไม่ใช่ไม่โหดนะครับแต่วิธีการเล่นนะครับมันต่างฮะ
โอ้ แล้วโอ้โห item ส่งเสริมชิ้นแรกโนโนนี่ มาเป็น
อีวิวครับ
ใช่ครับ
ก็มาบินใส่ครับแล้วก็ดูโอไฟครับ
สกอร์ครับคือ เร่ง damage เต็มที่เลยครับ
โอไฟเองก็ตัดเลือดออกไวด้วยนะครับ ใช้คุ้มครับ
ลาวิว อยู่ด้านบนครับแต่ดูเหมือนว่าไม่สนใจใต้ป้อมมาตรงนี้ครับไอซ์เบย์หายไปเลยครับแล้วแฮมพยายามจะมาช่วยแต่ด้วยความเป็นมาหลอดครับมาไม่ได้ทันท่วงทีครับตรงนี้จับยกสตาร์ที่ไนท์ไปแต่ว่าเหมือนจะไม่มีผลอะไรเพราะแฮมตายไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ
ไปแล้ว เอื้อ
damage มันท่วมท้นเหลือเกินครับตอนนี้สำหรับทาง Buriram United Esports
กัดบอกแหมจะมาต้องกดดันก็ต้องกดดันไอ้ตัวตีใกล้ๆแหละครับ
โอ้ห่างกัน1เลเวลด้วยครับตอนนี้กากัสเองเวลเยอะกว่านะแต่ว่าเยอะกว่าแค่เวลเดียวเท่านั้นเองครับทางด้าน jungle กับทางด้านของเลนข้างแล้วฮาเดสซินี่โดนไถมานู่นมารออยู่แล้วโอ้มาดักอยู่ที่กลางซอยครับโอ้ใครจะลึกกว่าผมไม่สนเพราะผมอยู่กลางซอยฮะ
ใช่ฮะ 7 นาที 12 kill ครับกับ tower หายไป 3 แล้วนี่คือ tower ที่ 4 ครับ ถ้ารีบขนาดนี้นะฮะโอ้โห เอา Dark Slayer ต่อเลยด้วยครับ
แล้ว7 นาที Dark Slayer เพิ่งเกิดขึ้นมาครับ
โอ้มาแบบให้ประกาศไปให้ทางเบคอนไทม์ได้รู้ว่า
โอ้
คุณมาเร็วผมก็เร็วเหมือนกันครับวันนี้
จะเข้าไปแมต
โดนปิดแล้วครับ
invade ป่าเขาแต่ว่าเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วคอมาม็อบไปด้านหน้าซิปโรตามมาแบบนี้เคสเอ stun มาไม่โดนครับ
โอ้ย
เอาตัวรอดออกไปได้อยู่ครับ
มองไม่ถึงครับ
แต่ว่าโดนไปเยอะเหมือนกันแล้วแฮมตรงนี้ครับเสียเลือดไปเยอะมากครับ
หมูมันเป็นเรื่องของทรัพยากรการเงินและเลเวลที่ต่างไปเยอะแล้วครับ เอาเยน่าจะเอากลับมาอย่างไรครับ จอมมี่บอกไปซื้อเวลาให้เพื่อนเดี๋ยวฉันซื้อให้
โอ้โห ซื้อเวลามีนาฬิกาหรือเปล่าเขาจะซื้อเวลาแบบนี้
นี่ครับจุกพุ่ม
แน่จังหวะหลบมาหนึ่งทีพยายามจะตัวรอดหนึ่งทีสองทีแต่ว่านั่นแหละครับพอเอเซนได้บินแบบนี้นี่โดน damage ฟรีๆครับ
แต่ไปซื้อเวลานาฬิกาก็ไม่พอครับตรงนี้
โอ้
เพื่อนบอกไม่ทันได้ฟาร์มอะไรเลยครับ
นาฬิกาไม่มีครับซื้อเวลาแต่ว่าแฮมตรงนี้ได้ต้องโดดออกแล้วหรือเปล่าครับเมเดย์ครับตรงนี้ต้องโดดออกแต่ว่ายังเอาตัวรอดได้อยู่ครับตรงกลางคลิปเข้ามาด้านซ้ายมีนูนูครับรอจังหวะแล้วจะบินขึ้นและตรงนี้ครับในสายการบินนูนูแอร์ไลน์มีคนมารับต่อบอกเลยออกสบายฮะ
ล่วงไหมล่วง ขึ้นแล้วก็ลงนะขึ้นแล้วก็ลงครับตรงนี้ลงจากฟ้าแล้วก็ขึ้นรถกับ KSA กลับลงมาครับสำหรับนูนู
โอ้โห เรียกมารับถึงหน้าบ้านครับ
โอ้นี่มันแก๊ปคาที่มาจอดถึงรั้วเลยครับ รั้วบ้านของอีเลน่านะครับไม่ใช่บ้านตัวเอง
โอ้โห เดินเล่นเป็นบ้านตัวเองแล้วนะครับตอนนี้สำหรับทาง Buriram United Esports ครับป้อมตรงกลางยังไม่ถึง9นาทีครับแหกไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห6 tower ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับต้อง อดทนแล้วก็อดกลั้นครับ
Double Trouble ครับจะเล่นต่อหรือเปล่าครับจอมมี่โดดไปไม่รอบหนึ่งทีแต่เหมือนจะเสียเลือดตัวเองเยอะกว่าครับช็อกเข้ามาตรงนี้พร้อมกับสตาร์ลิ่งนะแต่เหมือนจะไม่ดีสักเท่าไหร่ครับกลายเป็นนูนูครับตรงนี้ครับตายลงไปแล้วครับเพราะว่าลึกเกินไปครับแลกชีวิตกับทางด้านของแฮม
โนนูนี่ลงไป โอ้โดนเบรก shutdown ไปครับตรงนี้ 7-1-7 เลยครับโนนูแต่ด้านล่างครับกัสกัสก็มาจุกใส่กับโอเวอร์ไฟตรงนี้เลยครับนี่คือไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วเอาโดนปิดแล้วครับกัสกัส
แต่ขากลับว่ายังไงครับตรงนี้ NT แบบยิงเป้าเดี่ยวๆครับสโลมาหนึ่งทีโดนดักขนาดนี้ไม่ไหวเลยครับ
แล้วจังหวะนี้ซื้อได้แป๊บนึงข้างบนก็วิ่งหาเงินครับนี่แหละครับมันต้องเล่น้เป็นวิ่งไล่จับครับ
โอ
คือเกมมันตามแบบสุดๆแล้วนะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมทำอย่างนั้นฮะ มันคือวิธีการเล่นครับ
หนึ่งกองก็มีผลครับ
ใช่ครับ ทำยังไงก็ได้ให้คนหนึ่งไปตายครับแล้วอีกคนหนึ่งก็ไปหาเงินกันครับอีกฝั่งหนึ่งคือไม่ช่วยชัดเจนครับทั้งสองฝ่าย สุดท้ายก็ต้องมาไล่ปิดนะครับเกมมันก็จะประวิงเวลากันไปก่อนเพราะ
ใช่ครับ
wave creep มันจะไม่ไปครับ
ใช่ครับ
มันจะถูกถ่ายเอาไว้นะฮะ
ก็ ถือว่าทางกากัสเองก็ได้ดัน wave สูงด้วยนะเมื่อกี้นะครับแล้วก็ทางกลับกันทางฝั่งไอซ์แบงก็ได้ฟาร์มเพิ่มเติมมาด้วยครับ
นะครับกันถ้าอยู่บ้านก็ไม่น่ากันได้อยู่ดี <laughs> ก็ต้องปล่อยเป็นความไว้ใจของเพื่อนนะครับเพราะตัวเขาเป็นเอเลนดอร์นะฮะ
ใช่
โอ้ดูครับเล่นโยกกันแบบ
ขยับมาบุกอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทางบุรีรัมย์
โอ้แต่รูปเกมนี้โดนมาหนักก็จริงแต่นี่เกิน10นาทีนะครับเร็วกว่าเกมที่แล้วไม่มีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเกมที่แล้วจบที่10นะครับเกมที่10ไปแล้วครับนี่ขนาดได้เด็กมอนิเตอร์7นาทีจะปิดเกมแล้วปิดไม่ลงนะครับ
คือ เรมเรสเซอร์นี่ดาร์คสเลเยอร์นี่ได้ตั้งแต่ตอนเกิดมาฮะเกิดมาชมโลกสวยได้เพียง15วินาทีเท่านั้นเองฮะ
ใช่ครับ โอ้ยดูคล้ายๆนะใส่ทำนอง
น่าใช่ <laughs>
<laughs> โอ้ผ่านชีวิตมาชมโลกสวยได้เพียง15วินาที เอาละครับแล้วจังหวะนี้พอเขาไปเอา Dark Slayer ก็นู่นแหละครับไปแล้วจอมมี่บอกเดี๋ยวฉันเองเพนี้ฉันผู้เสียสละนายไปรอหาตังค์เลยเพื่อนอ้าวเขาไม่มาฝั่งเราว่ะ
มาหรือเปล่าครับเหมือนจะไม่มาฮะแล้วเข้าไปเจอคนเดียวด้วยครับแบบนี้เหมือนจะดึงประวิงเวลาได้ไปเยอะสักเท่าไหร่หรือเปล่าครับด้านหน้ามินุมารออยู่แล้วจอมมี่พยายามจะไปแลกครับบัดดี้คิสมาเอาเลือดคืนนิดหน่อยแต่ว่าได้แค่นั้นครับ
โอ้ นี่ครับพอจอมมี่ซื้อข้างล่างข้างบนก็เล่นดิครับ
แต่ว่าทำเอาแต่ว่าทำไปไม่โดนทางด้านดิฟ็อกเซนครับจ่ายเอาติไป2เอาติแล้วด้วยครับจะตามต่อมาใต้ป้อมตรงนี้ครับแล้วปิดบัญชีไม่ลงครับ
โอ้
โอ้แล้วขากลับจะกลับได้หรือเปล่าเคเซเดินมา1คนอีก1คนเอ็นทีกำลังจะมาพุ่งไปเช็คคุ้มก่อนว่ามีใครอยู่บ้างครับสำหรับเคเซแล้วทางด้านกัดตรงนี้ครับ
อ้าวแล้วกลับยังไงไอแบร์กัด ด้วย
เปลี่ยนเป้าหมายมาตีป้อมแทนก็แล้วกันครับ
แต่ตรงกลางครับไปสู้กันอยู่อีก
โอ้ไปไกลนะครับแล้วธนาเดซินี่ร่วงหล่นลงไปเพราะโดนสายการบินนูนูแอร์ไลน์ครับ
นุชปิดบ้านแล้วครับ
โอ้
เรียกเพื่อนมาให้โอไฟแทงไหมไม่รีบครับเอาคลิปข้างล่างด้วยตรงกลางก็วิ่งแล้วครับนี่ฮะ
โอ้โห กลับยังไงนะครับกัดตรงนี้
กลับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็ต้องเล่นไปครับ
พยายามจะไล่ยิงเลยครับแต่ตรงกลางเพื่อนเองก็อยู่คนเดียวครับชัดยูอยู่คนเดียวได้ยินไหมจอมมี่ตะโกนและร่ำร้องแบบนี้ครับทางฝั่งของบุรีรัมย์วิ่งมาช่วยจะปิดเกมนะครับตีขึ้นไปที่บ้านใหญ่และแน่นอนก็2-0จากทางบุรีรัมย์ครับ
11 นาที 50 วิครับ 19-1